สวัสดีค่ะทุกคน ป้าวาพาม่วนนะคะ เอ่อ มาทักทายมาทักทายกันก่อนนอนค่ะ โอ้ยวันนี้เหนื่อยทั้งวันเลย แยกลูกกบ แยกลูกกบช่วยลุงอุ๊ดเขา อ่า แยกตัวใหญ่ออกจาก ตัวเล็ก แยกตัวเล็กออกจากตัวใหญ่ แต่วันนี้ไม่ได้พามาดูกบ อ่า พอดีเห็นลุงอุ๊ดเขาทำตะกร้อ เขาทำตะกร้อตกเบ็ด
ขายส่ง
เขาทำตะกร้อตกเบ็ด เนี่ย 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 เห็นไหม
ตะกร้อหุ้มเหยื่อ
ก็เลยจะ ก็เลยคิดได้ว่า เออ
ตะกร้อเหยื่อตกปลา
จะถ่าย จะทำ จะถ่ายให้ดู จะถ่ายให้ดูว่า เขานั่งทำอยู่ เขาสั่ง เขาสั่งลุงอุ๊ดมา มีคนสั่งลุงอุ๊ดมา อ่า กี่ กี่ กี่ร้อยตัวนะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ตัวละ
ห้าบาท
ตัวละห้าบาท ร้อยห้าสิบ ตัวละห้าบาท ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว
ประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบ
เพิ่งทำ
โอ้เหลืออีกตั้งร้อย เหลืออีกตั้งร้อยยี่สิบ เขาเรียกว่าดัดตะกร้อใช่ไหม
ดัดตะกร้อ
เออ ดัดตะกร้อ เดี๋ยวเราไปดูลุงอุ๊ดทำเลยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลุงอุ๊ดทำเนาะ เอามาเริ่ม ดัดตะกร้อ
อันนี้ลวดเบอร์สิบสี่เบอร์สิบหก
ใช้ลวดเบอร์สิบหก
ลวดเหมือนคล้ายๆลวดราวตากผ้านั่นแหละแต่เป็นลวดลวดลวดไร้เกล็ดลวดไม่เป็นสนิม
นี่ เนี่ย
ลวดไม่เป็นสนิม
แล้วตัด ตัดประมาณไหนอะ
สี่สิบห้าเซน
สี่สิบห้าเซน
ต่อต่อตะกร้อหนึ่งอัน
สี่สิบห้าเซนต่อตะกร้อหนึ่งอัน ลวด ลวดเบอร์สิบหก นะคะ ลวดเบอร์สิบหกนะ
ลวด
แพงไหม
ก็แพงอยู่นะเขาขายเป็นกิโล
ขายเป็นกิโลกิโลละ
โลละกิโลละ
จำได้ไหมล่ะ
บางร้านก็กิโลละหกสิบบางบางร้านก็ขายเป็นม้วนแล้วแต่เขา
อ๋อ บางร้านก็ขายเป็นม้วนบางร้าน
บางร้านก็ขายเป็นกิโล
ก็ขายเป็นกิโล
คือทำตะกร้อ โดยใช้ลวดเส้นเดียว handmade โดยทำมือตะกร้อทุกตัว จะมี อันเดียวในโลก เพราะว่า มันจะไม่เหมือนกันไงจะเป็นอันเดียวในโลก ตะกร้อนี่ทำมาตั้งแต่สมัยอยู่โคราชแล้ว จะมีเจ้าเดียวที่ทำ
ใครทำ
ก็ผมนี่แหละครับทำ
พ่อทำ ลุงอุ๊ดทำ
เจ้าเดียวส่วนมากคนที่ คนที่มาทำส่วนมากก็จะดูแล้วก็ไปเรียนแบบเฉย
อืม
ๆวิธีทำก็เดี๋ยวจะทำให้ดู
เขา
<coughs> นี่นะ
อุ้ย เอาดูวิธีทำเลยนะคะ
ขาดไม่ได้ครีมปากจิ้งจก
อ่า ครีม ครีมปากจิ้ง จิ้งจก
แล้วก็ตัวขึ้นแบบ
ตัวขึ้นแบบ
จากท่อ พี วี ซี สี่หุน
ใช้ท่อ พีวีซี
พี วีซี สี่หุนถ้าจะเอาขนาดตัวเท่านี้ตัวเท่านี้ท่อ
สี่หุน
พี วี ซี สี่หุน แต่ถ้าเป็นตะกร้อตัวเล็ก ตัวเล็กลงไป ตัวเล็กนี่ก็จะใช้ท่อ พี วี ซี เล็ก
ถ้า
เล็กไปอีก
เดี๋ยว
มันมีตัวเล็กตัวใหญ่
ถ้า ถ้าใช้ตัวเล็ก เอาท่อ พี วี ซีเล็ก
ตัวเล็ก อันนี้สี่หุน สี่หุนจะได้พอดี พอดีที่เขาสั่งมา
อ๋อ เขาสั่ง
ตัวเท่านี้
เออ เขาสั่งมา
แรกก็ขึ้น
อ่ะ ดูวิธี
ขึ้นหัวก่อนนะครับ
อ่ะมาใกล้
ขึ้นหัวก็โดย
มา มาใกล้ๆกล้อง
ดัด ดัดขึ้นหัวก่อน ดัดขึ้นห่วงก่อน ดัดขึ้นห่วงนะครับ ทำเป็นห่วงนี่แหละ ทำเป็นหู
ต่ำลงมานิดนึงพ่อ
ทำเป็นหูครับ ทำเป็นหูนี่ ทำเป็นหู
เขียน เออ
ทำเป็นหูนะครับ ทำเป็นหู
ทำเป็นหู
เป็นหูเสร็จ ทีนี้เราก็จะ วัดความยาว ความยาวประมาณหกเซนนะครับ หกเซน หกเซนก็อยู่ประมาณนี้ หกเซน ประมาณนี้ หกเซน โดยวัดนิ้วก้อยนะ หกเซน ตะกร้อจะยาว หกเซน ก็ทำเป็นหูที่สอง หูที่สองนะครับ หูที่สอง แล้วก็บิด บิดรัดหูที่สองไว้
อย่าเร็ว อย่าเร็ว
นี่ เสร็จ ได้สองหูแล้ว
เออ สองหู
พอได้สองหูเสร็จจะขึ้นแบบนี้ ก็แบบโดยใช้ท่อ พี วี ซี ขึ้นแบบ ท่อ พี วี ซี จะเจาะ ให้ลวดสอดเข้าได้นะ นี่ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ม้วนขึ้นแบบไป ขึ้นแบบ ส่วนท่อ พี วี ซี เราก็มาร์กไว้ตรงนี้ หกเซน แล้วก็ขึ้น ให้มัน ระยะช่องไฟมันนี่ ให้มันได้ให้มัน smooth ให้มันสวย เพราะมันจะง่ายต่อการแต่ง นี่ เสร็จเราก็ถอดออก เป็นลักษณะนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็มา ขึ้นรูป ขึ้นรูปโดย ดัดเข้า ดัดมือนะครับ อันนี้เป็นงาน handmade นะครับ ก็ ถ้าคนไม่เคยทำก็จะยากหน่อย ก็ดัดเข้า แล้วก็มาไล่จากช่วงกลาง เราก็วัดกึ่งกลาง กึ่งกลาง ดัดมาทางนี้ แล้วก็ดัด ดัดหัวดัดท้าย ก็ดันช่องไฟเข้า ให้ช่องไฟมันได้สวยๆ แล้วก็ดูไปดัดไป แต่งช่องไฟไปด้วย
โอ้ยยาก
ก็ยากอยู่นะครับ ลูกละห้าบาทไม่ใช่ได้ง่ายนะฮะ ก็อยู่ความชำนาญอีก แต่ถ้าคนทำที่แรกก็รับรองแล้วว่าคงไม่เป็นหรอก อาจจะเป็นลูกอะไรไม่รู้ ผมทำที่แรกเหมือนกัน นะดู นี่เริ่มได้แล้ว แต่ยังไม่สวย
อ่า
ก็ค่อยจัดช่องไฟเขาให้เขาเข้าก่อน
โอ้กว่าจะได้ทีละห้าบาท
ก็เป็นงาน อดิเรกไป งานเล่นไป ทีนี้พอได้ข้างหนึ่งใช่ไหม ได้ข้างหนึ่งแล้ว นี่เราก็ มาไล่ ไล่ตรงกลางขึ้นมาทางนี้อีก ก็ไล่ขึ้นมา ก็ดู ดู ให้มัน balance กันตรงกลางเนี่ย ก็ดัดไป แล้วก็ดูไป เขาเรียกว่าลูกหนึ่งจะมีลูกเดียวในโลก เพราะว่าดัดมือไง แต่ก็อย่างนี้มันจะแข็งแรงมากครับ เวลาตกเบ็ดนี่ ไปหุ้ม ใช้เหยื่อลำหุ้ม มันจะแข็งแรง เพราะว่ามันไม่เหมือนตะกร้อตลาด ตะกร้อตลาดส่วนมากแล้วมันจะเข้าสนิมครับ แต่อันนี้มันผมรับประกันได้ ไม่เป็นสนิม พอโดนน้ำ โดนน้ำเสร็จ ตัวนี้มันจะดำ ดำเข้าไปเรื่อย มันเป็นสีดำเลยครับ ไม่เป็นสนิม
อืม
ลูกค้าก็เลยชอบ
เอ็งจะยกขึ้นทำไม กว่าจะได้ทีละลูกนะคะ เงินห้าบาท
ก็ทำไปเรื่อย ก็อย่าไปคิดมาก
ช่วงนี้ช่วงต้องหารายได้เข้าบ้านนะคะ ช่วงโควิดเนาะ
ใช่
อันนี้ก็นั่งทำก่อนจะนอนเนาะ ก่อนจะนอนก็นั่งทำไป
นั่งทำไปเรื่อย ดีกว่าเราหายใจทิ้งเฉย
อ้าว อืม
ที่จริงถ้านั่งทำ
เคาะ
ทำหน้านั่งทำจริงเนี่ยวันเดียวก็ได้ร้อยลูกนะครับ
เฮ้ย ได้เหรอ
ได้ แต่จะปวดหลังนั่นแหละ
ปวดหลังปวดนิ้ว
ปวดนิ้วมือ
สวยจังเลยอ่ะ เขาใช้ตะกร้อตก เขาใช้ตกเบ็ดใช่ไหม
เอา
ที่ที่ที่เอาเหยื่อ
เอาลำ เอาลำหุ้มไง
อ๋อ ใช้เอาลำหุ้มแล้วเบ็ดเกาะ
ก็เป็นตัวเป็น เป็นตัวที่ยึด ทำให้ลำยึดได้ตีไป เวลาตีเหยื่อมันจะตีไปไกลๆไง
เอาลำหุ้มเอาแล้วก็
ลำหุ้มเข้าไป แล้ว
เบ็ดเกาะ เกาะ
เบ็ดเบ็ดก็มัด มัดใส่ข้างล่าง แล้วก็มัดใส่สายเบ็ดข้างบน
อ๋อ
ถึงจะตีออก ตีลำไปไกลได้ ใช้เป็น ตัวยึด เท่า เท่ากับเป็นตัวทำให้ลำเกาะตัวนี้
ใช้เวลานานไหมเนี่ย ครึ่งชั่วโมง ไม่ถึง
ไหน
เนี่ย แต่ละตัว
ถ้านั่งทำจริงก็จับเวลาได้ก็ไม่น่าจะเกิน ตัวหนึ่งไม่น่าจะตะกร้อลูกหนึ่งไม่น่าจะเกิน ไม่ถึงห้านาทีหรอก
อืมฮึแต่นี่นานแล้วนะ
ไม่ถึงสามนาทีนานก็เสร็จแล้วแต่เพียงแต่งเฉยๆนี่เสร็จแล้วนี่นี่
ฮะ
นี่ไงเสร็จแล้ว นะ
นายเสร็จแล้ว อ้าว เสร็จแล้วค่ะ นี่ โอ้ย
สวยไหม
พุง
ทีนี้เราก็มาแต่งเฉยๆถ้ามันมันตรงแกนนี่มันเราก็อ่าดัดให้ตรงหน่อยนะ แล้วก็ดูช่องไฟโอเคช่องไฟ ดัดช่องไฟให้สวยๆแค่นั้นแหละ
นี่ที่ลุงอุ๊ดดัดได้แล้วเนี่ย
นี่อ่ะเสร็จโอเคนี่โอเคนี่เรียบร้อยแล้วนี่
นี่ ไหนมาดูดิ วาง เนี่ยค่ะ ลูกละห้าบาท ถ้าใครสนใจอยากจะทำตะกร้อ ตะกร้อให้คนที่เขาไปตกเบ็ดหาปูหาปลา
ทำส่งร้านก็ได้
ก็ทำส่งร้านก็ได้นะคะ ลุงอุ๊ดบอกทำส่งร้านก็ได้
ทำส่งร้านร้านร้านฟิชชิ่งนะครับ
ร้านขายอุปกรณ์ตกปลา
ตกปลาใช่ร้านฟิชชิ่งนั่นแหละ
ร้านฟิชชิ่ง
นั่นแหละส่วนมากแต่ก่อน แต่ก่อนอยู่โคราชเขาจะสั่งไปในใน ในบ่อตกปลาส่วนมากเขาจะไปตกปลาบึกเขาชอบมันแข็งแรงดี
อืม
ไม่เป็นสนิมด้วย
ครั้งเดียวจะเป็นไหมล่ะ เอาอีกรอบนึง เอา
อ่ะมา
เอาอีก เอาอีกรอบนึง
อืมขั้นแรกก็นี่ลวดนี่เราก็ดัดลวดก่อนนะครับนี่ ดัดมันตรงหน่อย
ดึงกางเกง ดึงกางเกงขึ้น
อืม โอ้
ดึงกางเกงขึ้นหน่อย
พกหมั่งวะ นี่แหละ
ไม่ดึง
อ่ะ
อ่ะแม่จะเอียงมาทางนี้นิดๆนะ เอียงมาทางนี้
แรกดัดตรงนี้ก่อนนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาใกล้ๆกล้องหน่อย
อ่ะ
เอาเออโอเค
ดัดห่วงแรกก่อน ห่วงแรกก็โดยทำที่ที่ล็อกล็อก ให้ล็อกมีตัวล็อกห่วงมัน ทำเป็นงออย่างนี้ขึ้นมา อ่า แล้วก็ม้วน จะได้จะได้อย่างนี้ครับเนี่ย
เอา
แล้วก็ ครีมบีบเข้าไป
ต่ำลงนิดนึง ต่ำไป
ครีมบีบเข้าไป มันก็จะได้อย่างนี้ อันนี้ห่วงแรก ทำห่วงที่สอง โดยวัดหกเซนแต่ผมเอานิ้วก้อยผมวัดเพราะผมรู้ว่าหกเซนอยู่มานี้
หกเซน นิ้วก้อยวัด
ครับ แล้วก็ หันกลับมาให้มันอยู่ในทางเดียวกันนะครับตรงที่จะม้วนให้มันอยู่ในทางเดียวกัน ให้มันอยู่ข้างเดียวกันนี่ตรงพับกับตรงจะม้วนขึ้นนี่ม้วนขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ ม้วนขึ้นอย่างนี้นี่ ดันขึ้นมา เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ลักษณะนี้แล้วก็แต่งสักหน่อยให้มันรูรูมันกว้างไปแล้วก็บีบเข้าไปนิดนึง อ่าก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม นี่นี่เราก็ เอาครีม บีบตรงนี้ เพื่อจะม้วน รอบ นะครับ ม้วน ม้วนล็อกคอ ม้วนล็อกคอได้แล้วเนี่ย เป็นอย่างนี้เสร็จอย่างนี้ก็เอาเข้าแบบ แบบที่เราทำจากท่อ พี วี ซี นะครับเพื่อจะม้วนขึ้นรูป นะ โดยผมจะทำ mark ไว้ตรงนี้หกเซนอยู่นี้ตะกร้อยาวหกเซนอยู่ตรงนี้ ผมก็หมุนไปโดยทำช่องไฟให้มัน สวยๆไว้ก่อน เวลาแต่งมันก็จะ แต่งช่องไฟจะได้แต่งไม่ยาก ลวดใช้เบอร์สิบหกหรือเบอร์สิบสี่ก็ได้นะครับแต่เบอร์สิบสี่มันใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่เบอร์สิบสี่มันจะแข็งแข็งกว่านี้นิดแค่นั้นแหละ แต่ผม จะ ใช้เบอร์สิบหกเพราะว่า เวลาเวลาดัดมันก็ง่ายกว่ากัน แต่ความแข็งแรงก็พอกันนะครับ ทีนี้ก็ ดัดวงแรกก่อนก็ได้อ่ะดัดวงแรกวงแรกวงบนนี่ดัดให้เข้าก่อน ดัดเข้าไปก่อนแล้วค่อยแต่งที่หลัง ดัดมันเข้ามาอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ย ดัดมันก่อน นี่ก็ ตรงกึ่งกลางเอากึ่งกลางนี้ ดัดเข้าให้มันเรียวลง มันดูเรียวลงนะครับอันนั้นก็ดูไปช่องไฟ แต่ก่อนผมไม่ได้ใช้ท่อ พี วี ซี ด้วยดัดมือด้วยแต่ก่อนนะ แต่ดัดมือทุกวันนี้รู้สึกปวดก็เลย ต้องใช้ท่อ พี วี ซี ขึ้นรูปไว้ก่อนแต่ก่อนไม่ได้ขึ้นรูปหรอกดัดดัดเอามือดัดไปเลย
ช่วย
แต่มันปวดมือทุกวันนี้มันเป็นอะไรเลยใช้เกาเกากินหรือเปล่า
ไม่ใช่ ทำงานเยอะ
เนอะ
ใช้มันเยอะมันก็ปวดอะ
ร่างกาย
เสร็จแล้วเหรอ
เริ่ม ยังยังเริ่ม เริ่มได้แล้ว ดัดแต่งช่องไฟมัน ข้างนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วข้างนี้
เหลืออีกข้าง
นี่ก็เลยข้างหนึ่ง เราก็งอตรงนี้ก่อนงอปลายเพื่อจะมาล็อกคอตรงนี้ ล็อกคอห่วง งอเข้ามา งอไว้ก่อน แล้วก็กดกดปลายมันลงงุ้มลงนิดหนึ่ง เวลาเก็บมันจะได้ม้วนลงข้างล่าง แล้วก็ดัดโต๊ะขอบบนก่อน เพราะว่ามันจะง่ายเวลาอัดช่องล่างเข้ามา อยู่ข้างในทีนี้ก็ เราไล่ขึ้นมากะว่าอ่ะ ตะกร้อมันลูกประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ไล่ขึ้นมาแต่ แต่กลางเลย เพื่อจะให้มันเท่าๆกันที่สวยแล้วก็ค่อยมารีดลง รีดลงตอนใกล้ๆจะถึง ห่วงห่วงบนนี้ เราก็ดูว่าตรงไหนมัน เข้าไหมไม่เข้าไม่เข้าก็ไล่ใหม่ขึ้นมา ค่อยๆนะใจเย็น ทำที่แรกมันก็อาจจะยากหน่อย ลองดูสัก สามสี่ลูกก็มันจะเออก็จะง่ายขึ้นไปเรื่อย ค่อยๆทำ แต่งช่องไฟไปด้วย
แล้วร้านเขารับลูกละเท่าไหร่
ลูกละห้าบาทเนี่ย
เอาเหรอแล้วเขาจะไปขายลูกละเท่าไหร่วะเนี่ย
ส่วนมากเขาจะไปติดเบ็ด พอไปติดเบ็ดใส่ก็ตกลูกประมาณสักสิบบาท
อ๋อ ติดกับเบ็ด
ติดเบ็ดแล้ว
อืม ติดกับเบ็ด ขายเบ็ดขายตะกร้อด้วย
ใช่ก็พร้อมตกถ้าร้านเขาทำรับก็ไปทำ
ถ้าร้านทำพร้อมตก
อืมใช่เขาก็ ไปเพิ่มมูลค่าขึ้นไปไง ด้วยการใส่ ลูกหมุนใส่ ลูกหมุนใส่อะไรเข้าไป อันนี้ช่วงเก็บสุดท้ายนะเก็บเก็บหัว ล็อกนี่ฮะ ล็อกคอให้ดี นี่เราก็มาค่อยไล่แต่งช่องไฟมัน ดูตรงไหนมันยังไม่เข้าก็ดึงเข้ามา ยิ้มปากจกดึงเข้ามา แต่งช่องไฟ
ครีมปากจิ้งจก
ปากจิ้งจก ตัวนี้มันห่างแล้วก็ดึงเข้ามาดึงช่องไฟเอา แต่งช่องไฟ เรียบร้อย
หืม เสร็จแล้วค่ะอีกตัวได้สองตัวละ
เห็นแล้วนะฮะ
ไหนดูสิ กว่าจะได้เงินห้าบาทปวดไม้ปวดมือไปหมดเลย
ไม่เป็นไร
อันเนี้ยอืม อย่างน้อยก็ก่อนนอนก็ได้สักห้าลูกก็ดีเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทำ แบบลุงอุ๊ดก็ได้นะคะ ลุงอุ๊ดสอนไปแล้วเนาะ
สั่งออเดอร์เข้ามาก็ได้แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนั่นแหละ
ลุงอุ๊ด ลุงอุ๊ดเอ้ย ลุงอุ๊ดพาพาทำไปแล้วน่ะ
ต้องต้อง ต้องรอคิวถ้าจะสั่ง
อันนี้เขาสั่งลุงอุ๊ดร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ลูกละห้าบาท ช่วงโควิดนะคะ อยู่บ้านเขาอยู่บ้านเนาะ ก็ไปซื้อมาหัดทำกันนะคะ ไปซื้อมาหัดทำกัน
ลวดก็ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างครับ
ลวดซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างค่ะ แล้วก็ มาตัดใช่ไหม ตัดหก หกเซนเหรอ
สี่สิบห้าเซน
อ่า สี่สิบห้าเซน
ถ้ารุ่นนี้สี่สิบห้าเซน
อืม บอกวิธีทำใน ในคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็
ลองทำดู
ลองทำดูนะคะ
ถ้าทำสวยส่งมาส่งผมก็ได้
เป็นยังไงบ้างคะ ลุงอุ๊ดเขาพาทำตะกร้อแล้ว ไหนเอาตะกร้อมาสักอันสิ อืม เอาตะกร้อมาดูสักอัน ลุงอุ๊ดพาทำแล้วนะคะ อุปกรณ์ก็มีอยู่สามอย่าง มีอยู่สามอย่าง สรุปมีอยู่สามอย่างคือลวด คีม คีม อะไรนะ
ปากจิ้งจก
คีมปากจิ้ง จิ้งจก กับท่อ พี วี ซี อุปกรณ์สามอย่างนี้ก็หาตังค์ได้แล้วนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ถ้าใครยังมองหางาน หารายได้พิเศษ หรือ ตกงาน ก็ไปหา ก็ไปหามาทำได้นะคะ
ส่งร้านจริง
ส่งร้านฟิชชิ่ง ร้านขายอุปกรณ์ตกเบ็ดนะคะ เขารับลูกละห้าบาทเนาะ
สี่บาทบางทีแล้วแต่เราจะคุยกัน
แล้วแต่ร้านนะคะ แต่แล้วลุงอุ๊ดรับลูกเท่าไหร่
ห้าบาท
ลุงอุ๊ดรับลูกห้าบาท แต่ต้อง เนียบอย่างนี้นะคะ ต้องเนียบแบบลุงอุ๊ดนี่นะ ฝึกไว้ทำไว้ลูกละห้าบาทเลยนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนนั่งอยู่บ้านก็มีรายได้แล้วเนาะ
แต่ถ้าผูกเบ็ดติด แล้วก็ถ้าผูกเบ็ดติดก็เป็นสิบ
เพียงแค่เราไปซื้ออุปกรณ์มา นี่ แค่นี้เอง เราก็มีรายได้แล้วเนาะ ปกติ เอ่อ เขาไม่ได้ใช้อันนี้ใช่ไหม
ต้องใช้เพราะว่า
อ๋อต้องใช้ อ๋อ ต้องใช้
ถ้าถ้าแต่ก่อนไม่ใช้ก็ได้ถ้าถ้าเราเก่งก็ไม่ใช้ก็ได้
ต้องใช้นะคะ อันนี้ต้องใช้
ขึ้นแบบ
มีอยู่สามอย่าง เห็นไหม ก็ได้ตังค์ห้าบาทแล้ว แต่ไม่ใช่ ถ้าหลายๆลูก ลูกละห้าบาทก็ได้เยอะนะคะ อ่า บอกไปแล้วนะคะ รายได้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าวาบ้างนะคะป้าวาให้ความรู้ เรื่องดัดตะกร้อตกเบ็ด มีรายได้นะคะ อืมขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ